สวัสดีครับ ผมพัทยมลาศรี
สวัสดีครับผมสมพรชัยชนะ
และผมอนุชาลือชาโคตร
วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง เว็บขายสินค้านั่นคือ lazada นะครับ เมื่อมีการเปิดช่องทางการค้าเสรีทำให้ทางบริษัทกล้าที่จะลงทุนใน 4 ประเทศ
มีประเทศอะไรบ้างครับผม
มี
มี เวียดนามครับ อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ สินค้าทุกชิ้น ที่มีวางจำหน่ายในเว็บไซต์ของ lazada นะครับล้วนได้รับการคัดสรรเป็นอย่างดีนะครับ โดยคำนึงถึงคุณภาพการผลิตเป็นสำคัญ โดยต้องมีมาตรฐานมีความน่าเชื่อถือเป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งต้องมีความหลากหลาย เพื่อให้ครอบคลุม ทุกความต้องการในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าในกลุ่มโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ภายในบ้าน เครื่องประดับยนต์สุขภาพความสวยความงามนะครับ มีหมดนะครับใน lazada นะครับ อยากซื้ออยากสั่งอะไรก็ เข้าไปเลยครับ lazada.co.th อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ของเราไปแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับ อุปกรณ์มือถือต่างๆ เขาก็ได้เน้นมาทางนี้นะครับ lazada ก็ได้คัด สรรทุกผลิตภัณฑ์โดยคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นที่กำลังออกใหม่ รุ่นที่ยอดนิยมนะครับ ตั้งราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น พร้อมข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ ให้ผู้ซื้อได้ประกอบการตัดสินใจ
เพราะ lazada ขายถูกกว่านะครับ เนื่องจาก lazada เป็นบริษัทที่ให้บริการซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตหรืออีคอมเมิร์ซนะครับ ส่งผลให้บริษัท lazada ไม่มีคำว่าจำกัดในการเปิดร้านขายสินค้า จึงทำให้สามารถลดต้นทุนในส่วนต่างๆได้ เช่น ค่าเช่าร้าน ค่าจ้างพนักงานขายสินค้า หรือค่าพนักงานแคชเชียร์เป็นต้น จึงทำให้ lazada สามารถขายสินค้าในราคาถูกได้มากกว่าที่อื่นๆ นั่นเองครับผม สำหรับโปรโมชั่นที่ตรงใจใครๆก็ชอบของ lazada นะครับผม ด้วยการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคมาเป็นอย่างดี lazada จึงได้ตัดสินใจถึงความสำคัญของลูกค้าและพยายามพัฒนาปรับปรุงให้เหมาะสมอยู่เสมอ เพื่อให้โดนใจลูกค้าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการลดราคาสินค้าเป็นพิเศษ ทั้งประจำเดือน ประจำสัปดาห์ และในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ โดยสลับสับเปลี่ยนไปจนครบในทุกหมวดสินค้า ซึ่งช่วยให้ผู้ซื้อประหยัดมาก ยิ่งขึ้นในช่วง ที่ใครๆ ต่างเร่งรัดค้านการใช้จ่ายนะครับผม นอกจากนั้น lazada ยังได้มีการแจกส่วนลดผ่านช่องทางต่างๆ อาทิเช่น การจัดบูธของทาง lazada ในกิจกรรมต่างๆ การเข้าร่วมสนุกเขียนบทความ รวมถึงการจัดกิจกรรม ร่วมสนุกอื่นๆ เพื่อเป็นการคืนกำไรให้แก่ลูกค้า เช่น การมอบของพรีเมียมต่างๆ การลุ้นบัตรชมคอนเสิร์ต บัตรชมภาพยนตร์ จึงทำให้ผู้ที่มาติดต่อข่าวสาร โปรโมชั่น และกิจกรรมดีๆทาง lazada อยู่เสมอนะครับ ซึ่งจะมีการอัปเดตข่าวและแนะนำผลิตภัณฑ์และโปรโมชั่นดีๆให้กับ ลูกค้าทราบกันทุกวัน อังคารและวันพฤหัสทางช่องทาง Facebook Lazada Fanpage นะครับ
ครับ lazada นั้นก็ได้มีจุดเด่นในการบริการนะครับ lazada มีระบบบริการดูแลลูกค้าของ lazada เอง อย่างครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกสินค้า การทำระบบคลังสินค้านะครับ การจัดส่งสินค้านั้นนะครับจะได้ภายใน 4-7 วันโดย Messenger นะครับร่วม กับระบบต่างๆนะครับ โดยบริษัทหลักๆที่เขา จัดส่งนั้นจะเป็นของเอกชนนะครับ การสั่งซื้อสินค้ากับ lazada ยังมีวิธีการจ่ายเงินที่หลากหลายนะครับ ตามสไตล์และความสะดวกของผู้บริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่าน วีซ่า มาสเตอร์การ์ดหรือว่าช่องทางเซเว่นก็ได้นะครับ และอีกจุดเด่นของ lazada ที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ โดยผู้บริโภคจะเห็นสินค้าก่อนจ่ายเงิน และได้ตรวจสอบความพึงพอใจ จึงมั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้า ซึ่งสร้างความประทับใจต่อผู้ซื้อได้มาก เพราะมั่นใจในระบบการจ่ายเงิน และการได้รับของตรงตามที่สั่งนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของเว็บ lazada นะครับผม ครับต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการ สั่งสินค้านะครับ ผ่านเว็บไซต์ lazada นะครับ ไปเลยนะครับ เราก็เข้าเบราว์เซอร์นะครับที่เราต้องการที่จะใช้นะครับ เราก็คลิกไปเลยครับ lazada ในที่นี้จะเป็น lazada.co.th นะครับ เพราะว่าเป็นของประเทศไทยนะครับ ในหน้าหลักแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ในหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีโหมด การเลือกสินค้านะครับ มากมายเลยนะครับผม ในหน้าแรกนี้ก็จะเป็นโหมดโปรโมชั่นต่างๆนะครับ โทรศัพท์แท็บเล็ตนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆครับ ก็มี แล้วก็มีข้างล่างก็จะมีโหมดสินค้าขายดี นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสักหนึ่งหมวดนะครับ ลองโทรศัพท์และแท็บเล็ตนะครับผมคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายนี้ก็จะมี แสดงรายการสินค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต โทรศัพท์บ้านบอร์ดแบนไร้สายนะครับ มีหมดเลยครับ แล้วก็เราสามารถเลือก ตามที่เราต้องการได้นะครับเราสามารถระบุยี่ห้อได้ ระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีหมดนะครับทั้ง Android iOS เราลองเลือกนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ข้างบนก็จะมีแนะนำนะครับตาม ในส่วนที่เราต้องการว่าจะเอาโทรศัพท์ ไปถ่ายรูปหรือว่าไว้อ่านหนังสือออนไลน์ต่างๆนะครับไว้ดูหนังโป๊ หรือว่าจะเล่นเกมก็ได้นะครับหรือว่าเหมาะสำหรับคนทำงานทุกอย่างมีหมดนะครับงบประมาณก็ตั้งแต่10 บาทถึง 40,000 นะครับ เราคลิกแล้วเราก็ โชว์ผลลัพธ์นะครับ ก็จะมีหมดเลยครับ เราชอบไหนเราก็เลือกเอานะครับอันนี้ครับ สมมุติว่าเราอยากดูรายละเอียดสินค้านะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับคลิกเข้าไปครับ ข้างในก็จะมีการรีวิวสินค้าให้เราดูด้วยนะครับก็จะบอกข้อมูลของสินค้าต่างๆครับ เห็นไหมครับมีหน้าจอมีการรีวิวสินค้าด้วยทุกชิ้นนะครับ
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากในสามโลกนี้ ซึ่งท่านจะไม่หาที่ไหนได้เลย
ต่อไปก็จะเป็นวิธีการสั่งสินค้านะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกแล้วก็สามารถคลิกดูวิธีการสั่งสินค้าได้สมมติว่าเราจะเลือกสินค้านี้นะครับแล้วก็คลิกที่ใส่ตะกร้านะครับ ทีนี้ก็จะระบุรายละเอียดต่างๆเลยนะครับแล้วก็มีส่วนลดให้เราดูด้วยนะครับว่าตรงนี้ลด 10% นะครับแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ ในหน้านี้นะครับเราก็สามารถกรอก อีเมลเรานะครับลงก็คือลงชื่อเขาใช้นะครับ หรือว่าสามารถเช็คอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตเป็น ใส่อีเมลเข้าไปนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อ ในที่นี้นะครับเขาก็จะให้เรากรอกที่อยู่ที่จะจัดส่งนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อนะครับสมมติว่าผมใส่ชื่อลงไปนะครับ คุณยะดงบังนะครับ ที่อยู่ที่ไหนก็ใส่ไปเลยครับ ทีนี้เราต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับผม สมมุติเบอร์ไปแล้วกันนะ ดำเนินการต่อนะครับ ในที่นี้ก็จะมี ช่องทางการจ่ายเงินมากมายเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือว่าเก็บเงินปลายทาง นี่ครับชอบมากเลยตัวเก็บเงินปลายทางนะครับชำระผ่านเคาน์เตอร์ นะครับมีหมดแล้วครับเลือกเอาครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงที่สั่งสินค้านะครับ <coughs> ผมคลิกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนี่ <laughs> ครับสมมติว่าเราเลือกช่องทางการจ่ายเงินครบแล้วนะครับแล้วก็คลิกตรงคำว่าสั่งสินค้าครับ นี่ครับระบบกำลังคำนวณนะครับ แล้วก็ ก็จะมีบิลนี้ออกมานะครับ <coughs> เราก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราส่งแล้วนะครับ ยกเลิกเดี๋ยวเนาะบัด ยังสั่งหรอแม่ซัว ยกเลิกเนี่ยวะ
เลือกว่าได้ซ้ำเลย ให้พ่อให้แม่ว่าบนให้อ้าย
อืม ยังเลยว่าจริง
เรายินดีด้วยที่จะได้สินค้าเป็นของ
<laughs>
ยินดีด้วย เฮ้ยพี่โอ้ยบากวันนี้ไหม
ครับสำหรับการแนะนำเว็บไซต์ lazada ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ